ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษากับครูนิลค่ะ
ตาเข กะตาขำ ตาเข กะตาขำ ชอบร้องรำ ร้องลิเก ตาขำ ชอบร้องเห่ ส่วนตาเข ชอบร้องรำ มานะฟังตาขำ ส่วนเจ้าดำฟังตาเข พวกเรามาฮาเฮ ฟังตาเข กะตาขำ สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะ จากบทกลอนตาเขกะตาขำที่เด็กๆได้ฟังไปเมื่อกี้นี้ สระตัวใหม่ที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้ก็คือสระเอค่ะ เรามาทำความรู้จักสระเอกันนะคะ สระเอ อ่านออกเสียงว่าเอ เป็นสระเสียงยาว และตำแหน่งของสระเอจะเขียนไว้ข้างหน้าของพยัญชนะต้นค่ะ วิธีการเขียนสระเอ สระเอเป็นสระที่มีหัว ดังนั้นเด็กๆต้องเริ่มจากการเขียนหัวกลมๆ และลากขึ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประสมคำสระเอกันนะคะ ก เอ เก ขอ เอ เข คอ เอ เค จอ เอ เจ ฉอ เอ เฉ ซอ เอ เซ ดอ เอ เด ตอ เอ เต ทอ เอ เท นอ เอ เน บอ เอ เบ พอ เอ เพ พอ เอ เพ มอ เอ เม รอ เอ เร ลอ เอ เล สอ เอ เส หอ เอ เห อ เอ เอ ฮอ เอ เฮ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประสมคำสระเอทวนซ้ำกันอีกครั้งนะคะ กอ เอ เก ขอ เอ เข คอ เอ เค งอ เอ เง จอ เอ เจ ฉอ เอ เฉ ชอ เอ เช ซอ เอ เซ นอ เอ เน ดอ เอ เด ตอ เอ เต ถอ เอ เถ ทอ เอ เท นอ เอ เน บอ เอ เบ ปอ เอ เป พอ เอ เพ พอ เอ เพ มอ เอ เม ยอ เอ เย รอ เอ เร ลอ เอ เล วอ เอ เว สอ เอ เส หอ เอ เห อ เอ เอ ฮอ เอ เฮ คุณครูขอเสริมคำประสมสระเอพยางค์เดียวที่มีความหมายให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมไว้นะคะ ในภาพเด็กๆจะเห็นลักษณะของฟันที่ไม่เรียงตัวกัน ลักษณะนี้เรียกว่าฟันเกค่ะ คำว่าเก สะกดได้ว่า ก เอ เก หมายถึง เฉ ไม่ตรงแนว ยื่นล้ำออกมาจากแนว หรืออีกความหมายหนึ่งแปลว่า ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ เช่น เด็กเก อาหารที่ปรุงโดยไม่มีเนื้อสัตว์ และผักต้องห้ามที่มีกลิ่นฉุนบางชนิด เช่น กระเทียม กุยช่าย เรียกว่า เจ ค่ะ คำว่าเจ สะกดได้ว่า จอ เอ เจ อาการที่ทรงตัวไม่อยู่จนโอนเอ็นไปข้างใดข้างหนึ่ง เรียกว่า เซ คำว่าเซ สะกดได้ว่า ซอ เอ เซ ลักษณะที่ไม่ตรงตามแนว เรียกว่า เฉ คำว่าเฉ สะกดได้ว่า ชอ เอ เฉ ต่อไปจะเป็นการฝึกอ่านกลุ่มคำที่ผสมด้วยสระเอ และสระอื่นๆที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ เกกมะเรก เกะกะ มีนิสัยพาล ชอบรังแก และชอบเอาเปรียบผู้อื่น เกเร สะกดได้ว่า กอเอเก รอเอเร เก เร ลักษณะของดวงตาที่เหล่เล็กน้อย ตออาตา ขอเอเข ตา เข แหล่งน้ำเค็มขนาดใหญ่อยู่ขอบขอบของมหาสมุทร และมีขนาดเล็กกว่ามหาสมุทร เรียกว่า ทะเล ทะเล สะกดได้ว่า ทออะทะ ลอเอเล ทะเล ช่วงแห่งความยาวนานที่มีอยู่ หรือเป็นอยู่ นิยมกำหนดเป็นครู่คราว เช่น วัน เดือน ปี เป็นต้น เวลาค่ะ เวลาสะกดได้ว่า วอเอเว ลออาลา เวลา เสียงหรืออาการแสดงความครึกครื้นรื่นเริง เฮฮา ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮฮา ชื่อเดือนที่สี่ตามสุริยคติ ซึ่งขึ้นต้นด้วยเดือนมกราคมมี สามสิบ วัน มอเอเม สออาสา เมษา ชื่อเต็มๆของชื่อเดือนที่สี่นะคะ ก็คือเมษายนค่ะ พระผู้ใหญ่อายุการบวชมากกว่า สิบ พรรษาขึ้นไป เถระ เถระสะกดได้ว่า ถอเอเถ รออะระ เถระ ที่ที่ยกขึ้นสูง ใช้เป็นที่เล่นหรือแสดง เวที สะกดได้ว่า วอเอเว ทออีที เวที การแสดงชนิดหนึ่งคล้ายละคร ดัดแปลงจากละครชวา ผู้ร้องใช้กลอนด้นผสมกับการขับร้องและบรรเลง ลิเก ลออิลิ กอเอเก ลิเก รายการอาหารที่เขียนหรือพิมพ์ขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเลือก เมนู สะกดได้ว่า มอเอเม นออูนู เมนู เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคที่ผสมด้วยสระเอ และสระอื่นๆด้วยนะคะ วออิวิ พออาพา นออีนี วิพานี มออีมี มอเอเม นออูนู จอเอเจ อ่านว่า วิพานี มี เม นู เจ ทออะทะ ลอเอเล มออีมี ปออูปู ขออาขา กอเอเก อ่านว่า ทะเล มี ปู ขา เก พออูภู รออิริ ตออาตา ภูริตา ฮอเอเฮ ฮออาฮา วอเอเว ลออาลา มออามา ทออะทะ ลอเอเล อ่านว่า ภูริตา เฮฮา เวลา มาทะเล คุณครูขอทดสอบความรู้ความเข้าใจการประสมคำสระเอของเด็กๆ ด้วยกิจกรรมจับคู่คำกับภาพนะคะ เด็กๆดูภาพที่กำหนดให้นะคะ จากนั้นเรามาสะกดคำพร้อมกันค่ะ คำที่หนึ่ง กอเอเก คำที่สอง ขอเอเข คำที่สาม จอเอเจ ข้อไหนตรงกับภาพที่กำหนดให้มากที่สุดคะเด็กๆ คำตอบคือ ข้อที่หนึ่ง ถูกต้องค่ะ เด็กๆเห็นภาพที่กำหนดให้แล้วใช่ไหมคะ เรามาสะกดคำพร้อมกันก่อนนะคะ ลออิลิ กอเอเก ลิ เก คำที่สองค่ะ วอเอเว ทออีที เว ที คำที่สาม ทอเอเท ยออายา เท ยา จากตัวเลือกนะคะ ที่ตรงกับภาพมากที่สุดก็คือ ข้อที่ หนึ่ง ถูกต้องค่ะ ในภาพนะคะ เห็นปฏิทินและนาฬิกา คำที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮ ฮา คำที่สอง วอเอเว ลออาลา เว ลา คำที่สาม มอเอเม สออาสา เม สา คำที่ตรงกับภาพมากที่สุดคือข้อที่ เท่าไหร่คะเด็กๆ ข้อที่ สอง ถูกต้องค่ะ เวลา เด็กๆเห็นภาพเด็กผู้ชายสองคนแล้วใช่ไหมคะ คำที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง ทอเอเท ยออายา เท ยา คำที่สอง กอเอเก รอเอเร เก เร คำที่สาม ตออาตา ขอเอเข ตา เข ภาพตรงกับข้อที่ สอง ถูกต้องค่ะ เด็กผู้ชายแกล้งนะคะ ฉีดน้ำใส่เพื่อน ภาพเด็กผู้หญิง และคำที่กำหนดให้ คำที่หนึ่ง มอเอเม นออูนู เม นู คำที่สอง วอเอเว ทออีที เว ที คำที่สาม ฮอเอเฮ ฮออาฮา เฮ ฮา คำที่ตรงกับภาพมากที่สุด ก็คือ ข้อที่สาม เฮฮา คลึกครื้นอารมณ์ดีเชียวค่ะ จากภาพนะคะ และคำที่กำหนดให้คำที่หนึ่ง ทอเอเท ยออายา เท ยา คำที่สอง มอเอเม สออาสา เม สา คำที่สาม วอเอเว ลออาลา เวลา ภาพตรงกับคำที่ หนึ่ง เทยาค่ะ ถูกต้องค่ะ จากภาพนะคะเด็กๆ คำที่กำหนดให้คำที่หนึ่ง ลออิลิ กอเอเก ลิ เก คำที่สอง ถอเอเถ รออะระ เถระ คำที่สาม กอเอเก รอเอเร เก เร จากภาพตรงกับคำที่ สอง เถระ ก็คือพระผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทบทวนการอ่านประสมคำสระเอ และสระอื่นๆด้วยนะคะ มันฝึกอ่านหัดเขียนบ่อยๆ รับรองว่าจะอ่านคล่องเขียนคล่องขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ